สวัสดีครับวันนี้วันอังคารที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ พบกันที่ตลาดนัดโคกระบือวังประจบอำเภอเมืองจังหวัดตากครับผม วันนี้ผมจะพาทุกท่านมาดูราคานะครับ ราคาวัวบราหมันชาโลเล่ที่ขายไปแล้วนะครับ ต่อเต่าที่ท่านเห็นอยู่ตรงหน้านี้ตัวละ
สามหมื่นพันเจ็ด
สาม สามหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยนะครับตัวนี้
หนอนหนู
ชุดนี้รวมชุดนะสองชุดอ่ะปั๊มนอนหนูตัวนี้ครับ
หนอนหนูตัวสามพันห้า
สามหมื่นสามพันห้าร้อยครับ
หนอนหนู
ไปเข้าขุนนะครับนี่ครับ สามหมื่นสามพันห้าร้อยนะครับสังเกตให้ดีนะ นอนหนูกับต่อเต่า ต่อเต่าสามหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยครับ นอนหนูสามหมื่นสามพันห้าร้อยครับ สีดำนี่ตัวดำข้างหน้าก็นอนหนูนะครับ เดี๋ยวผมเดินให้ดู <coughs> ตัวนี้ต่อเต่าสามหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยนี่ นี่ก็สามหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยนะครับดูเขาไปขุนเองนะสามหมื่นสามพันห้าร้อยคือตัวนี้ครับนี่
นี่ตัวละหกพันเจ็ด
ไหน
เนี่ย โอเคตัวหกพันเจ็ด นั่นตัวละสองหมื่นห้าพันห้าที่ไม่ได้ตีกา
ห้าพันห้ากับหกพันเจ็ด
เออที่ตีกาเนี่ยหกพันเจ็ด
ที่ปั๊มตาตัว เอ นะครับ สองหมื่นหกพันเจ็ดร้อยนี่น่าจะตีปั๊มนะนี่น่าจะปั๊มนะ ที่ไม่ได้ปั๊มคือสองหมื่นห้าพันห้าร้อยครับ สังเกตให้ดีนะครับนี่นี่ไม่ได้ปั๊มนี่ไม่ได้ปั๊มหมุนตัวอยู่นี่สีแดงๆ สองหมื่นห้าพันห้าร้อยครับที่ไม่ได้ปั๊มตา ตัวนี้คือตัวที่ปั๊มตาตัว เอ นะครับสองหมื่นหกพันเจ็ดร้อยครับ ตัวนี้ไม่ได้ปั๊มนะครับพวกนี้ไม่ได้ปั๊มเนี่ย สองหมื่นห้าพันห้าร้อยมันมีสองชุดเหมือนกันนะครับ ชุดนี้เป็นวัวของพี่เกตและพี่สาวครับ อืม นี่สามหมื่นสามพันห้าร้อยอยู่ในนี้นะครับ ข้อนี้เป็นข้อของพี่ทูลลำพูนนะครับปั๊มตัว เอ เท่าไหร่พี่ทูล
นะครับตัวบี
ตัว เอ เนี่ย
ตัวเอคู่ครับคู่ตัว
เท่าไหร่เท่าไหร่
ตัวยี่แปดห้าร้อย
สองหมื่นแปดพันห้าร้อยนะครับ ตัว B นะครับตัว B เท่าไหร่พี่ สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยนะครับตัว B สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย หนึ่งสองสองตัวนี่นะครับแต่ตัว A นี่สามหมื่น <coughs> ตัว A เท่าไหร่ ตัว A เท่าไหร่นะ
ยี่แปดห้าร้อย
ยี่แปดห้าร้อย
เนี่ยคู่ตัวแดง
อ่าคู่กันนะครับตัว A ตัวขาวกับ กับตัว A แดงนี่นะครับตัวที่หันหน้ามานี่นะอ่า แล้วตัวใหญ่สุดที่เห็นอยู่เท่าไหร่พี่ พี่ทุนตัวใหญ่สุดเท่าไหร่
ขายยกไปแปดตัวหกหมื่นพันห้าร้อย
หกหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยนะครับไปตีน้อยฟาร์ม นี่ตัว B สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย นี่ตัวนี้ยี่แปดห้าร้อย
ตัวเมียมาสองรถอ่ะผู้ใหญ่ ตัวเมียนะ สองรถตัวผู้สองรถ
ตัวใหญ่นี่นะพี่
ได้ครับหกหมื่นพันห้าร้อยแปดตัวครับ
นี่หกหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยนะครับ <coughs> แล้วตัวเมียนี่ละพี่
ตัวเมียผู้ตัวดำนั่นห้าหมื่น
ไอตัวเนี้ยตัวเนี้ยมีลูกไหม
ตัวนี้กับตัวดำนะครับ
ตัวนี้กับตัวดำหัวโล้นนะครับห้าหมื่นบาทตัวละสองหมื่นห้าพัน
แม่ลูกสี่หมื่น
แม่ลูกไหน นี่ตัวละ สองตัวนี้ห้าหมื่นครับ
ลูกสี่หมื่น
แม่ลูกคู่นี้สี่หมื่นบาท ลูกตัวเมีย
แม่ลูกแม่ลูกเล่สี่หมื่นสี่
แม่นี้ลูกตัวเมียนะครับสี่หมื่น
แม่ลูกตัวเมียเล่
แม่ลูกชาโลเล่
สี่หมื่นสี่
สี่หมื่นสี่พันนะครับลูกนอนอยู่นะลูกเป็นตัวเมีย
นี่วัวตัวยี่สิบเก้า นี่ไปสุพรรณ
อ่าแบบนี้เป็นวัวโครงครับตัวละสองหมื่นเก้าพันนะครับวัวโครงตัวเมียครับ มาจากลำพูนนะครับชุดนี้ของพี่ทูลลำพูน
ผมบอกให้นี่วัวใหญ่นะ
ตัวละสองหมื่นเก้าพัน
โอ้โหนี่มันกินดีวัวบ้านผมอ่ะหาวัวที่นี่
แบบนี้เป็นกาญจนบุรีนะครับ
เออวันนี้อันนี้มันมีมานอนมีอะไรเนี่ยผมมาเนี่ยวัวแข็งแรงผมมาที่
พี่ทูลดำหัวโล้นนี่ขายไปยัง
ครับสามตัวขายให้เขาเจ็ดหมื่นสองห้าร้อย
ตัวเมีย สามตัวใหญ่เนี่ยครับ สามตัวใหญ่นะ เจ็ดหมื่นสองพันห้าร้อยดำนี่หนึ่งตัวแล้วก็คู่ขาวนั่นตัวสองตัว
โอเคผมมา ไอ้นี่
นี่นะครับ สามสามตัวนะเจ็ดหมื่นสองสามตัวเจ็ดหมื่นสอง
ไอ้มา
เอาไล่กลับ
อะไรคือถ่าย
สามตัวเจ็ดหมื่นสองไหม พี่เกต พี่เกตแล้วชุดนี้อะไร
ตัวละสองหมื่นห้าหัวแดง
ชุดนี้สีแดงๆนะครับขายแล้วนะครับ ขายแล้ว มาใหม่เลย เฉลี่ยสองหมื่นห้าพันครับ แดงทุกตัวครับเฉลี่ยแล้วสองหมื่นห้าพันนะครับ คอกนี้เป็นคอกของพี่โจ้นะครับปั๊มตัว เอ ขายแล้วสองหมื่นแปดพันห้าร้อยครับ นี่นะครับสองหมื่นแปดพันห้าร้อยขายแล้วครับ ยืนมั่งนอนมั่งนะ <laughs> ไล่ดูไม่ทัน อายุดีนะครับอายุดีทุกตัว คัดวัวอายุดีทุกตัวครับคอกของพี่โจ สองหมื่นแปดพันห้าร้อยนะครับ อ้าวแล้วข้อนี้ครับพี่โจ้ข้อนี้เท่าไหร่ครับ สองหมื่นเก้าพันห้าร้อยขายแล้วไปกำแพงเพชรนะพี่เนาะ ชุดนี้ไปกำแพงเพชรครับสิบสามตัวตัวละสองหมื่นเก้าพัน เก้าพันเท่าไหร่เก้าพันถ้วนหรือ สองหมื่นเก้าพัน ห้าร้อยบาท สิบสามตัวครับไปเข้าขุนที่
ไปโอ้ยสามหมื่น
จังหวัดกำแพงเพชรครับ
สามหมื่นกว่า
เอามีตัวสามหมื่นด้วยเอาเอาเอาลองดิลองไล่ตัวสามหมื่นกว่าดูดิเอา
อ่า ไปเฮ้ยเฮ้ย
นี่ <laughs> เออหัวโล้นสวยครับ
นี่สวย เออสวยตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้
ตัวนี้อีกหนึ่งตัวเอาไล่มา
เออ แต่ขายราคาเดียวกัน
นี่นะครับ เป็นราคาเดียวกันนะครับเฉลี่ยมีเล็กมีโตแต่ก็ให้เสมอกันนะครับไม่ไม่ไม่ถึงกับหลอนกันน่าเกลียดนะ
ไปไปเฮ้ยเฮ้ย
ไม่ถึงกับน่าเกลียดกัน
ไปเฮ้ยโชว์โชว์ความสวยนะลูก
นี่ครับสองหมื่นเก้าพันห้าร้อยครับสิบสามตัว
ชุดนู้นสองหมื่นหกห้าร้อยครับชุดนู้นสิบตัวชุดนู้น
อ่า ชุดนู้นนะครับมาไปไล่จะทำไงไล่ได้พี่
นู้น ชุดนู้นสามสามหมื่นพันเจ็ดร้อยครับโต
ขายแล้วใช่ไหม
อ่า
อ่าเดี๋ยวไป ชุดนี้สองหมื่นหกพันห้าร้อยครับ
นี่ลูกเลี้ยง รักกระบือ
ซื้อไปเลี้ยงที่ลานกระบือครับซื้อไปไล่ทุ่งครับแบบนี้ ทำปั๊มยังไงเดีย
ปั๊มนะ
เออ
ใส่เครื่องบินตินนะ
ใส่ทำไมเบนซินแล้วพี่
ไปเฮ้ยเฮ้ยลกลกโชว์หุ่นหน่อย สองหมื่น
สองหมื่นหกพันห้าร้อยครับ นี่นะครับโชว์ตัวแล้วไปไล่ทุ่งนะครับไปไล่ทุ่งแบบนี้ ชุดนี้ของพี่โจ้อีกหนึ่งชุดนะครับเขาบอกราคาให้แล้วตัวละสามหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทครับสามสิบเอ็ดตัว ไปเข้าขุนนะครับ สามสิบเอ็ดตัวครับ นี่นะครับ ปั๊มตา เอส ที ครับ สามหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทครับ
ที่เลยนะที่เราคุยกันที่ราคานี่มันนั่นมันไม่เหลือ
นี่ของพี่สมบูรณ์ครับพี่ชาโลเล่เท่าไหร่พี่
ครับ
คู่นี้
ขายไปแล้วครับแสนแปดพัน
หนึ่งแสนแปดพันบาทครับสองตัว ไปตีน้อยฟาร์มครับ แล้วแบบนี้พี่เท่าไหร่ครับ
นี่ลองไปตัวละสามหมื่นสองพันห้าครับ
สามหมื่นสองพันห้าราคาร้องอยู่ครับกี่ตัวครับพี่
สิบตัวครับ
อายุดีครับ อายุดีแข้งขาดีหนังดี สิบตัวครับสามหมื่นสองพันห้าราคาร้อง นี่วัวของพี่บุญนะครับ เขาไปขิมขายไปเท่าไหร่พี่
ไป
รู้ไหม
สองพันห้าครับ
แบบนี้ขายแล้วครับปั๊มตาตัวบีเรียบร้อยสองหมื่นห้าพัน นี่นะครับ ดูครับพี่น้องนี่ ขายแล้วนะครับ
ปล่อยตัวผู้
อ่าควายตัวผู้สองตัวครับ ร้องเท่าไหร่
ลองสี่หมื่นเก้าขายสี่หมื่นแปด
ร้องสี่หมื่นเก้าขายสี่หมื่นแปดครับบอกให้เลยไม่ต้องต่อกันเยอะนี่ <laughs> ควายตัวผู้สองตัวนะครับกินเก่ง ยังอยู่นะครับสนใจติดต่อได้ นี่
เงินโอนไปแล้วแต่ยุ่งดีขึ้น
ครับผม
ไปส่งเขาวันเย็นวันเช้านี้มืดซ่าน
ไอ้นี่ขายยังไงหน่อย
นี่นี่
ขายแล้วดำอ่ะ
ตัวดำขายแล้วหมื่นห้าพันห้า
ตัวดำนี้หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อยครับ ตัวเมียตัวดำตัวนี้นะครับ
ปล่อยตัวเมียไม่มีนะไม่ได้
อุ๊บ
นอนตังเข้ามา
ตัวนี้หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย
นอนตังเข้ามา
ตัวไหนอีกนะห้อย ตัวไหนอีก
ที่นู่นน่ะสามตัวตัววัวโคงอ่ะ
สามตัวนั้นนะ
เออตัวละหมื่นหกพัน
ฮะ ตัวนอนเนี่ย
ตัวนอนตัว หมื่นหกครั้ง
นี่ตัวละหนึ่งหมื่นหกพันครับ
เข้าขุน
ลูก
อันนี้แม่ลูก
แม่ลูกขายยัง
ยังครับ
แม่ลูกให้ลูกเป็นตัวผู้ครับ ร้องเท่าไหร่ครับ
ลอง ยี่สิบสามห้าร้อย
สองหมื่นสามพันห้าร้อยนะครับราคาร้อง
สิบสาม
ลูกตัวผู้ครับนี่ ตัวนี้เป็นวัวโครงครับขายแล้วหนึ่งหมื่นหกพัน ตัวนี้หนึ่งหมื่นหกพันนะครับ ตัวแก้วตัวลาย ขายแล้วนะครับ วัวไทยนะ อืม ตัวใหญ่นี่ล่ะ
ตัวใหญ่ขายแล้ว
ตัวใหญ่ขายแล้วเท่าไหร่ครับ
ยี่สิบสี่ครับ
สองหมื่นสี่พัน สองหมื่นสี่พันนะครับขายแล้วครับ ตัวดำอะ ตัวดำเขาดี
ยังครับ
ราคาเท่าไหร่ครับตัวดำตัวนี้เขาดี
ห้าร้อย
หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อยราคาร้อง ลูกหน่อยลูกโชว์ตัว หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อยนะครับ ตามันเป็นฝ้าใช่ไหม สองข้าง
ตาว่า
ตาฝ้าสองข้าง ถ้าตาไม่ฝ้าเอาไปเป็นแม่วัวชนไปแล้วตัวนี้ หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อยนะครับราคาร้องอยู่ครับ
แม่วัวชนมีสวยสองตัว
อยู่นะ
อยู่บ้าน
โอ้โหอยู่บ้านอะไร
ลืมส่งไลน์ให้ดู
เออส่งมาเลย นี่นะครับหนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย
ได้เอา
ร้องอยู่นะ
ลอง
ฮะ
กินยัง
มันเป็น
ไม่ได้
ร้องอยู่นะครับ
งัวสาว
ตัวนี้ตัวนี้เขาแยกลูกไปแล้ว
ตัวนี้แยกแล้ว
แยกแล้วนะครับตาฝ้าสองข้าง แต่ก็น่าจะรักษาหาย เอาละพวกนี้ในห้อย พวกนี้ร้องเท่าไหร่
จุกเรื่องหัวเหรอ ตัวละหมื่นสาม
หมื่นสามพันเฉลี่ยนะครับทุกตัวนะครับกี่ตัว
สิบตัวมั้ง
สิบตัวนะครับตัวละหนึ่งหมื่นสามพันครับตัวเมียไทยๆครับผม ร้องอยู่นะครับต่อได้ต่อได้ มาเลยยังอยู่
ค่ารวมสองหมื่นสามห้าร้อยคัดเอาเองนะ
อ่าคัดเองนะครับแบบนี้เป็นของพี่สาวนะครับลูกอีสานมาใหม่ๆ ให้คัดเองตัวละสองหมื่นสามพันห้าร้อย ให้คัดตัวโตนะไม่ใช่คัดตัวเล็กไปนะเนี่ย
คัดตัวเล็กก็ได้ตัวโตก็ดี
คัดตัวเล็กก็ได้เอา <laughs> สองหมื่นสามพันห้าร้อยครับร้องอยู่ครับ
ย่นย่น
เป็นสิบแหละ
ไอ้หล่อลูก
มามามาแดงแดงเหลืองเหลือง ตัวนี้หมื่นกว่านะครับตัวนี้จะเป็นหมื่นกว่า
หมื่นเจ็ด
หมื่นเจ็ด บอกราคาเลยมีตัวเดียวหมื่นเจ็ดพัน
มีตัวเดียวฮะ
นี่ก็จะเป็นสองหมื่นกว่า แต่ราคาให้คัดอะตามใจชอบอะสองหมื่นสามพันห้าร้อย โอ้โหตัวนี้หนังดีจริง นี่ นี่ครับ ของพี่เกดและพี่สาวนะครับคอกนี้พี่โชคบังครับ <laughs> นี่นะครับเลือกได้เลยครับ ลงรถมาใหม่ๆเลยครับ หัวโล้นนี่ หัวโล้นนะครับนี่ ชาโรเล่ก็มีตัวหนึ่งชาโรเล่ด้วยใช่ไหม
ด้วยด้วย
ราคาเดียวกันนะครับชาโรเล่มีหนึ่งตัว น่าเลี้ยงโอเคครับผม